คโนโลยีเก่ากับเทคโนโลยีใหม่มีความต่างกันเยอะมากครับ เก็บเกี่ยวได้รวดเร็วมาก
เยอะมาก
อย่างวันนี้ 2,000 ก็ 2 ชั่วโมง 25 ไร่
25 ไร่
ปัจจุบันข้าวผลผลิตค่อนข้างสูงมากขึ้น ก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเก็บเกี่ยวเนาะ ที่ได้คุณภาพได้ผลผลิตสูงขึ้น เป็นเรื่องของ เก็บเกี่ยวรวดเร็วขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องที่ตัวนี้ ใหม่เลยใหม่เลยสำหรับเรื่อง ตู้แอร์
ตู้แอร์ วันนี้คือต้องการแบบนี้เลย
ก็บอกได้ว่ามันเป็นเรื่องของ ตู้แอร์ที่เป็น แบบใหม่เนาะแทมโก้ผลิตเป็น คันแรกตามใจลูกค้า
ครับผม
ต้องบอกว่าตามใจลูกค้าเลยนะ <laughs> เพราะว่า
Wow.
ลูกค้าอยากได้ทรงนี้แบบนี้ เพราะว่าตู้แอร์เก่าของแทมโก้จะเป็นแบบล่าง
แบบล่างใช่ไหม
ซึ่งก็ผมด้วย ยุคสมัยแล้วก็ความสวยงาม
ครับ ครับผม
ก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ด้วยการที่ คิดร่วมกันว่าต้องการอยากได้ตู้แบบไหน แล้วก็ออกมาเป็นที่พอใจมากเลยครับ สวยงามแล้วแถมก็แอร์เย็นฉ่ำเลย
มา
ถูกใจมากครับ อันนี้
100คะแนนให้กี่คะแนนครับ
100เลยครับ
ให้100เลยนะโอ้โห
ให้เต็ม 100เลยครับ